เฮ้ยทองเหรอ โอ้ สร้อยทองสร้อยทองจริงๆด้วย โอ้ เฮ้ย
อ้าวคุณยายสีมาทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ
ยายมาเดินเล่นแถวนี้ลูก
อ๋อเหรอคะ
ใช่จ้าอุ๊ยไปดูนกแถวนู้นสิลูกนั่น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 
ไหนอะคะยายสีไม่เห็นมีเลย
อ๋อมันบินไปแล้วลูกอุ๊ยไป นั่นอะไรถุงแดงๆอ่ะ
ถุงอะไรของใครเนี่ยอุ้ยแหวนทองด้วยอ่ะ ของใครเนี่ย เราไปตามหาเจ้าของแหวนนี้กันเถอะค่ะยายสี
จะไปตามหาเจ้าของทำไมจะให้ยายเก็บให้ก็ได้นะ
หุยเราเก็บไว้ไม่ได้หรอกค่ะยายสีแม่ตาเคยสอนไว้ของใครคนนั้นก็ห่วงค่ะเราไม่ควรเอาของคนอื่นนะคะป่านนี้เจ้าของคงกำลังตามหาแย่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปบอกแม่ตาให้ช่วยตามหาเจ้าของแหวนนี้ดีกว่านะคะ
ชะทำตัวเป็นคนดีไปเถอะเดี๋ยวจะเสียใจ
เออมันหายไปไหนเนี่ยมันก็น่าจะตกอยู่แถวนี้แหละเนี่ย
ลุงเสือทำอะไรคะกำลังหาอะไรอยู่เหรอคะ
ลุงก็กำลังหาเฮ้ยนี่มันถุงทองลุงนี่นะไปอยู่ที่เป่ยเป้ยได้ไงเนี่ย เฮ้ยแล้วทำไมเหลือแหวนวงเดียวล่ะสร้อยหายไปไหนนี่เป่ยเป้ยเอาของลุงไปใช่ไหม
หนูเปล่านะคะลุงเสือตอนที่หนูเก็บได้ก็มีแค่แหวนเท่านั้นนะคะหนูกำลังจะไปหาแม่ตาให้ช่วยตามหาเจ้าของอะค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะลุงอะเพิ่งไปซื้อสร้อยกับแหวนมาจำได้ว่าเดินล้วงกระเป๋าแล้วมันน่าจะตกอยู่แถวนี้แหละแล้วตอนนี้ถุงทองก็ไม่อยู่กับเป่ยเป้ยเนี่ยแล้วถ้าเป่ยเป้ยไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไปเอาสร้อยมาเลยนะไหนดูสิอยู่ไหนเอามานี่
ไม่มี
เดี๋ยวพี่เสือหยุดนะคะคุยกันดีๆก็ได้นะคะ
ไหน อ่ะน้องตามาก็ดีแล้วก็เป่ยเป้ยนี่ลูกสาวตัวดีของน้องตาเนี่ยขโมยสร้อยทองของพี่ไปอะดิ
หนูบอกแม่สิหนูขโมยสร้อยทองของลุงเสือไปจริงๆเหรอลูก
เปล่านะคะแม่หนูไม่ได้ทำนะคะหนูเจอถุงทองเนี้ยมันตกอยู่ที่พื้นหนูเก็บขึ้นมามันก็มีแหวนแค่วงเดียวนะคะ
อย่ามาโกหกนะนี่น้องตาพี่จะบอกให้เมื่อเช้าพี่ไปซื้อทองที่ร้านทองไม่เชื่อก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านได้
และตอนนี้ถุงทองก็มาอยู่ที่เป่ยเป้ยเนี่ย
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้เดี๋ยวพี่แจ้งตำรวจเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เสือใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งแจ้งความเลยนะคะพี่ส่วนเรื่องสร้อยทองของพี่เนี่ยเดี๋ยวตาสืบให้รู้เรื่องเลยค่ะถ้าลูกของตาขโมยไปจริงๆอ่ะตายินดีรับผิดชอบทุกอย่างค่ะพี่
งั้นก็ได้แต่พี่ให้เวลาถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะไม่งั้นนะติดคุกแน่
แม่ตาจะไปรับผิดชอบทำไมล่ะคะเมื่อหนูก็บอกแม่ตาแล้วว่าหนูไม่ได้ขโมยนะคะ
เป่ยเป้ยแม่รู้ว่าหนูไม่ได้เอาไปนะลูกแต่ในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานะลูกว่าแต่ตอนที่หนูเจอทองอ่ะหนูเห็นใครอยู่แถวนั้นบ้างไหม
อ๋อหนูเจอยายสีค่ะแต่ยายสีไม่ได้จับถุงทองนี้เลยนะคะแม่ตาแค่ชี้ให้หนูดูว่ามีถุงทองตกอยู่ข้างหลังหนูอะค่ะ
ถ้างั้นแม่ตาว่ามันแปลกๆแล้วนะลูกแม่มีแผน
อ้าวน้องตาไปเป้ยจะรีบไปไหนกันเนี่ยดูท่าทางรีบร้อนเชียว
อ๋อพอดีว่าเป้ยเป้ยเก็บถุงทองได้อะค่ะแล้วตาทราบว่าแถวนั้นน่ะมีกล้องวงจรปิดพอดีอะค่ะ
เราก็เลยจะไปขอเจ้าของบ้านดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยค่ะ
ฮะ แถวนั้นมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดอะมันอยู่หลังต้นไม้
ถ้าไม่มีใครสังเกตก็มองไม่เห็นหรอกค่ะ
ตอนนี้พวกเราหาเจ้าของทองเจอแล้วนะคะ
แต่สร้อยทองอ่ะมันหายไปเส้นนึงอะค่ะคุณยายสีไม่รู้ว่าใครเอาไปอะค่ะคุณยายสีรู้ไหมคะว่าใครเอาไป
ฉันจะไม่รู้ได้ไงว่าใครเอาไปคนที่เก็บได้นั่นแหละต้องเป็นคนเอาไปไปป้ายเอาไปใช่ไหมเอาไปคืนเขานะลูก
เป็นไปไม่ได้อะค่ะลูกสาวของตาไม่มีทางทำเรื่องอย่างนั้นแน่นอน ดีนะที่บ้านหลังนั้นนะมีกล้องวงจรปิดเราต้องรีบไปดูกล้องวงจรปิดแล้วนะลูก
ดูกล้องวงจรปิดเลยเหรอใจเย็นหาดีๆก่อนนะให้เจ้าของก็หาดูก่อนเผื่อจะเจอ
เนี่ยถ้าพี่เสือรู้ว่าใครเอาไปนะพี่เสือต้องเล่นงานหนักแน่ๆเลยอะค่ะ
ฮะ ทองเนี่ยของเสือเหรอ
ก็ใช่อะสิคะป้าศรี
ใครๆก็รู้ว่าลุงเสือโหดแค่ไหน
งั้นตากับเป้ยต้องขอตัวไปดูกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ ไปลูกไป
เอาเสือได้ข่าวว่าสร้อยทองหายเหรอ
ใช่ครับยังหาไม่เจอเลยเนี่ยผมว่าจะไปแจ้งตำรวจ
ไม่ต้องไปแจ้งความหรอกเนี่ยป้าเจอสร้อยเส้นหนึ่งมันตกอยู่ข้างทางอ่ะมันใช่ของเสือหรือเปล่า
เฮ้ยมันใช่สร้อยผมจริงด้วยอ่ะ
เจอสร้อยแล้วเนอะเปิดเป้ยเขาไม่ได้เอาไปหรอกฝากบอกน้องตากับเปิดเป้ยด้วยไม่ต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดหรอก
กล้องวงจรปิดอะไรแถวนั้นน่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกครับผมมาดูจนทั่วแล้วแล้วผมมาไปถามเจ้าของบ้านมาแล้วไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
เอ้าไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกเหรอ น้องตากับเปิดเป้ยหลอกเราเหรอเนี่ย
ป้าศรีว่าไงนะครับ
เปล่าจ้าถ้าไม่มีอะไรแล้วป้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
แถวนั้นนะไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกนะคะ
พวกเราแกล้งพูดเฉยๆค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยอย่าไปอยากได้ของคนอื่นเข้าใจไหมคะ
คุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
และทุกคนล่ะคะถ้าเกิดเจอของมีค่าของคนอื่นแบบเนี้ยทุกคนจะคืนให้เจ้าของไหมคะกด1คืนค่ะ
กด2ไม่คืน
เสืองงอ่ะ